ในโรงเรียนเหมือนกันแบบว่า ชาวนาทำนาเนี่ยคันนาเป็นรูน้ำรั่ว เขาจะไม่ปิดข้างล่างเขาจะปิดข้างบน ปิดที่ต้นน้ำอันนี้เป็นกลยุทธ์ที่ยอดเยี่ยมนะครับท่านผอ.และก็ทางโรงเรียนก็ สุดยอดนะครับของไทยรัฐวิทยา เป็นกลยุทธ์ที่สามารถแย่งชิง พูดง่ายๆว่าการศึกษาเราทุกวันนี้ก็คือเป็นธุรกิจทางการศึกษา ระหว่างเอกชนกับรัฐบาลที่แย่งกันอยู่ตอนนี้พูดจริงๆนะครับเราโดนเอกชนดึงเด็กไปเยอะ แล้วก็ทำให้โรงเรียนเราเล็กลงเล็กลงเมื่อเล็กลงอัตรากำลังครูก็ต้องลด พอลดลงเราก็เป็นภาระเราหนักขึ้น ครูก็จะน้อยลงบางโรงเรียนมีครู2 คน 3 คนก็ต้องทำงานที่ หนักขึ้นนะครับต้องสอนตั้งแต่อนุบาลถึงป.6 เหมือนเดิม อันนั้นคือ เป็นทิศทางของการศึกษาเพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงที่จะ ดึงเด็กกลับมาได้ นะครับต้องช่วยกันตรงนี้เป็นกลยุทธ์ที่ไทยรัฐ วิทยา 87 ทำมาแล้วก็สามารถจะเอาเด็ก 300 เป็นเด็ก 650 60 ได้ เป็นความสามารถสุดยอดของท่านผอ.ขอเสียงตบมือให้ท่านผอ.อีกครั้งหนึ่งนะครับ เครือข่ายเมืองน้ำทิพย์เรามีอยู่สามตำบลนะครับที่รวมกันก็มีตำบลดงมอน ตำบลบ้านโคกและก็ตำบลผึ่งแดด รวมทั้งสิ้นแล้ว 17 โรงเรียน มาด้วยกันวันนี้ 117 คนนะครับที่จริงลงทะเบียนกันไว้ประมาณ 123 24 ติดภารกิจบางคนก็ไม่สบายบางคนก็ อย่างพ่อวัดทองทองเนี่ยรู้สึกว่าแห้งหนักมาไม่ได้อย่างนี้ก็ ลดจำนวนลงก็ได้มานะครับวันนี้ต้องขอกราบขอบพระคุณ ทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 87 ที่ให้ความอนุเคราะห์ให้ศึกษาดูงานปกติแล้วท่านไม่รับใครง่าย เครือข่ายเราถือว่าเป็นโชคดีที่สุดนะครับที่ พอเอื้อมการมาติดต่อก่อน มาขอซะก่อนก็ ด้วยความ รู้สึกชะตาต้องกันนะครับท่านผอ.ท่านก็อนุญาตให้พวกเราดูงานปกติก็จะรับแค่สัปดาห์ละ1คณะ เท่านั้นนะครับขอมาเยอะนะครับแต่ว่าพวกเราได้สิทธิพิเศษ ขอเสียงปรบมือขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับณ วันนี้ผมอยากมอบ พอร่วมการเดี๋ยวเชิญท่านผอ.ครับเดี๋ยวจะมอบ ของที่ระลึกให้ ทางโรงเรียนถึงจะน้อยค่าแต่มากด้วยน้ำใจนะครับ เชิญครับ